ผลไม้สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องผลไม้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับผมว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะมีปัญหาว่าแบบต้องคุมน้ำตาลใช่ไหมครับแต่ว่าผลไม้ก็อยากทานอ่ะแล้วก็ กลัวคุณหมอดุอะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำตาลคุมไม่ได้ผมบอกเลยฮะว่า ผู้ป่วยเบาหวานควรทานผลไม้แต่เลือกทานผลไม้ให้ถูกต้องแล้วชีวิตจะดีมากๆครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ5สุดยอดผลไม้ครับที่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานสุดๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานอย่างเดียวนะครับเอาว่าถ้าผู้ป่วยเบาหวานทานได้อะคนทั่วไปก็ทานได้แล้วก็สุขภาพดีด้วยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ว่า จะต้องเป็นผู้ป่วยเบาหวานเท่านั้นแล้วทานผลไม้ที่ผมจะแนะนำคนธรรมดาทานได้ยิ่งดีครับโอเคครับสำหรับอันแรกครับนั่นก็คือ Apple นั่นเองครับ Apple แนะนำมากๆครับมีกากใยสูงกากใยตัวนี้ชื่อว่าเพคตินนะครับสามารถที่จะละลายน้ำได้และกากใยตัวนี้สามารถที่จะช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมันช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงขึ้นเร็ว อินซูลินไม่ spiking คือพุ่งสูงเร็วๆแบบนี้การควบคุมเบาหวานจะดีมากยิ่งขึ้นครับมาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่2กันบ้างครับที่ผมแนะนำนั่นก็คือแก้วมังกรครับแก้วมังกรเนี่ยก็แนะนำเหมือนกันนะครับมื้อหนึ่งเนี่ยนะครับ ทานไม่ควรเกิน12ชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับข้อนิ้วโป้งนิ้วหนึ่งนะครับไม่เกินนี้นะครับและแนะนำให้แบ่งทานเป็น3มื้อหมายถึงว่า มื้อแรกอาจจะเป็นแอปเปิลลูกเล็กนะแอปเปิลมื้อหนึ่งก็กินลูกเล็กลูกหนึ่งนะครับแก้วมังกรก็อีกมื้อหนึ่งกิน12คำนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูอย่างที่3กันว่าเป็นอะไรอย่างที่3ที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือฝรั่งนั่นเองครับฝรั่งก็ดีมากๆครับฝรั่งเนี่ยมีกากใยสูงวิตามินซีสูงปี๊ดฝรั่ง1ลูกเล็กเนี่ยให้วิตามินซีเนี่ยประมาณส้ม 5-10 ลูกเลยทีเดียวแต่น้ำตาลต่ำมากๆเพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆนะครับแล้วก็กากใยสูงมากๆช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับก็แนะนำมื้อหนึ่งก็ลูกเล็ก1ลูกแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่เบิ่มๆเลยนะครึ่งลูกพอนะครับและแบ่งทาน3มื้อนะครับอย่างที่ผมแนะนำครับผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรทานผลไม้รวมกัน1มื้อใน1วันควรแบ่งเป็น3มื้อนะครับเช่นมื้อแรกแอปเปิล1ลูกเล็กมื้อที่2แก้วมังกร12คำมื้อที่3ฝรั่ง1ลูกเล็ก perfect มาต่อกันที่อย่างที่4ครับเป็นทางเลือกครับนั่นคือกล้วยบางคนบอกกล้วยมันหวานนะหวานก็จริงครับแต่ถ้าเรากินถูกต้องทานได้และมีประโยชน์มากกล้วยหอมแนะนำไม่เกินครึ่งลูกใหญ่กล้วยน้ำว้าได้1ลูกต่อ1มื้อนะครับมีกากใยสูงนะครับน้ำตาลถึงจะสูงก็จริงแต่ดูดซึมไม่เร็วเกินไปนักเพราะว่ามีกากใยสูงนะครับก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถปรับตัวได้แล้วก็ได้วิตามินอย่างดีจากกล้วยรวมทั้งระบบขับถ่ายก็ดีมากลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ มาต่อกันที่สุดท้ายครับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั่นเองครับแม้เราจะเป็นเบาหวานหรือว่า เราต้องควบคุมเบาหวานอาหารอะไรก็ตามเนี่ยการที่เราจะมีหน้าใสด้วยเนี่ยไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดนะเพราะฉะนั้นตระกูลเบอร์รี่เนี่ยสุดยอดมากสำหรับผู้ป่วยที่ อยากจะหน้าใสสุขภาพดีควบคุมน้ำตาลตระกูลเบอร์รี่ใช่เลยนะครับมีอะไรบ้างอะสตรอเบอรี่เชอร์รี่ มัลเบอร์รี่โอ้โหอะไรเบอร์รี่อะได้หมดอะเอาตามสะดวกแนะนำนะครับก็ไม่เกิน12ผลเล็ก12ผลเล็กแต่ถ้าเกิดท่านบอกกะยากบางเล็กมันบางเม็ดมันเล็กบางเม็ดมันใหญ่อะไรเงี้ย ให้เอามาใส่ฝ่ามืออุ้งมือเนี่ยใส่ได้อุ้งมือหนึ่งก็คือมื้อหนึ่งให้ทานได้เท่านี้นะครับ อย่างที่ผมแนะนำมาครับ5อย่างแอปเปิลแก้วมังกรฝรั่งกล้วย ตระกูลเบอร์รี่นะครับสลับกันทานนะครับในวันหนึ่งแบ่งทาน3มื้อห้ามทานรวมกันมื้อเดียวโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยคนปกติอาจจะพอไหวแต่ผู้ป่วยเบาหวานห้ามเด็ดขาดห้ามรวมกันทานแบบโอ้โหมื้อหนึ่งผลไม้3กรัม3ลูกอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับถึงจะเป็นเบาหวานเราก็ทานอาหารดีๆได้ครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ